สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้เราสิมาเฮ็ดแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง วันนี้สิให้สาวน้อยเด้อพี่น้องเป็นคนโชว์ฝีมือ สาวน้อยจะแกงให้กินนะคะ พี่น้องค่ะ สาวน้อยกำลังเด็ดผักอีตูอยู่พี่น้อง
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้ง
บ่ได้เด้ซื้อไก่มาแพงเทถิ่มบ่ได้
ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้เราสิมาเฮ็ดแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง อันนี้หน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มขวดละจักบาทสาวน้อย20เนาะ ขวดละ20บาทพี่น้องซื้อกับอัน แม่ค้าชาวบ้านน่ะนะแม่ค้าเขาเฮ็ดมาขายขวดละ20บาท อันนั้นไก่บ้านเด้อพี่น้อง ไก่บ้านครึ่งตัว110บาทเดี๋ยวเราสิมาแกงใส่หน่อไม้ส้ม ใส่แมงลักนะคะ ใส่ผักอีตูพี่น้องผักอีตูหอมๆ สาวน้อยได้อิหยังมาเนี่ย
น้อย
สาวน้อยได้น้อยนาพี่น้องมะเขียบ
สวยนะ
มะเขียบโลจักบาท
เอาละ40 บาท
โลละ40พี่น้องลูกขอหลอกแคแลอยู่ เดี๋ยวเราจะมาแกง ไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะคะ ใส่ใบมะกรูดตะไคร้แล้วก็พริกพี่น้อง พริก เดี๋ยวมาเตรียมของกันเลยพี่น้อง เออบ่ต้องเฮ็ดเผ็ดหลายดอก
2 4 5 6
แกงหน่อไม้ส้มเขาบ่ให้ใส่เผ็ดตัว
6 7 7 เม็ดอ่ะ8 เม็ดนะคนละ4 เม็ด
แกงหน่อไม้ส้มถ้าเฮ็ดเผ็ด อัน มันสิแสบท้องตัว เดี๋ยวสาวน้อยสิเอาหน่อไม้ส้มออกจากขวดพี่น้อง เขาเจ้าคือดูยัดลงไปเถอะเนาะ คือสิยัดลงไปเต็มขวดเนาะ บ้านเฮานั่นนิยมเอาใส่อัน กระปุกใหญ่ๆเฮ็ดหน่อไม้เวลาเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะพี่น้อง มื้อนี้เราใส่พริกแค่นี้พอพี่น้อง เดี๋ยวมันสิเผ็ดเดี๋ยวมันสิแสบท้อง ระวังมันมีดบาดมือเด้อ มีดซื้อใหม่ๆมันแฮ่งเข้าเนาะ พู้นนะ อันหน่อไม้ส้มซื้ออยู่ตลาดกับแม่ค้านั่น อันมีแต่กลิ่นน้ำส้มสายชูพี่น้องเอ้ย แต่นี่อั่นซื้อกับอันแม่ค้าชาวบ้านนี่นะเขามานั่งขายตามอันนี้ กินคือหน่อไม้ส้มบ้านเราอยู่เนาะสาวน้อยเนาะ หอมบ่
อ๋อ
หอมเลยพี่น้องแกงใส่ไก่บ้านมันๆ ใส่แมงลักหอมๆเอาไปล้างก่อนก็ได้เดี๋ยวไปล้างก่อนพี่น้อง
ล้างก่อนนะ
มื้อนี้สิให้สาวน้อยเด้อพี่น้องเป็นคนโชว์ฝีมือ สาวน้อยจะแกงให้กินนะคะ พี่น้องค่ะ สาวน้อยกำลังเด็ดผักอีตู่อยู่พี่น้อง
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง เนาะ
บ่ได้เด้ซื้อไก่มาแพงเทถิ่มบ่ได้
เททิ้งเลย
สาวน้อยต้องแกงให้มันแซ่บๆเด้อ
กินไม่ได้ก็เททิ้งเลย
สาวน้อยปกติก็เฮ็ดแนวกินแซ่บอยู่เด้พี่น้อง
หรือ
แต่ว่าเราถูกกดดันหลายเราก็เลยกลายเป็นเฮ็ดแนวกินบ่แซ่บเลย หน่อไม้ส้มล้างแล้วพี่น้อง ผักอีตู่ก็หอมหอม หอมเบิดเนาะ หอมเลยหิวข้าวว่ะสาวน้อย
หิวข้าวละ
ฮะหิวข้าวบ่ เบิ่งสาวน้อยพี่น้องสภาพนอนมันก็ตื่น
หน้าสดเนี่ยหน้าสดหรือหน้าผีหน้าผี
เออหน้าสดบ่ผีดอกสวยอยู่
สวยใต้แมส
<laughs> คนสวยดูดี อันเราบ่ได้กินโดนแล้วเดะเนาะ
นานแล้ว กินเครื่องเสีย
แม่นบ่ แกงหน่อไม้ส้มนี่บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง สาวน้อยสิตำพริกเด้อพี่น้อง ใส่ผงชูรส ใส่ตะไคร้นำพี่น้องเพื่อบ่ให้มันกระเด็น
จัดการนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราสิมาเริ่มคั่วไก่เลยพี่น้องเดี๋ยวให้สาวน้อยคั่วไก่อ่ะสาวน้อยเติมน้ำนิดนึง มาเลย
ใส่เหรอ
ใส่พริกลงไปเลยค่ะ
แกงปลาเขือ
เป็นตาเผ็ดอยู่เดะเนาะ กินบักพริก ใส่ไก่ลงไปเลยจ้า
อุ้ยเออ
ใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้ลงไปเลยค่ะ น้ำคือหลายแท้เนาะ แค่นี้ก็หอมแล้วพี่น้อง อ่ะสาวน้อยปรุงเลยบัดนี้ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ โอ้ยหอมใช่ปะ หอมมากมาย
โอ๊ย ใส่ผงนัวจ้า
ใส่ผงนัวจ้า สไตล์เดิมใส่ผงนัวแล้วรีบคนปกปิดนะคะ สาวน้อย ขาดไปได้พี่น้องเลย
ปลาจ้า
เร่งแก๊สเลยสาวน้อยมานี่
ปิดไป
ฟดบุกบุกบุกบวกเลยพี่น้อง หอมขนาด น้ำบกแล้วพี่น้องเติมน้ำแล้วก็สิเฮาสิใส่อันหน่อไม้ส้มเลยบัดนี้ น้ำเดือดแล้วพี่น้องเอาหน่อไม้ส้มลงเลย ตอนหน่อไม้ส้มแล้วงามๆเนาะ
เราบอกว่าอ่อนอ่อนแล้ววะ อ่อนอ่อนได้ลูก
อ่อนอีหลีแต่ละอ่อนอวดตัวอยู่
อ่อนไปหมดเลยคือเสียงผม
โอ้มึงก็บอกตลกหลาย
จริงๆไม่ได้พูดเล่น
เดี๋ยวอันทาน้ำเดือดก่อนพี่น้องให้หน่อไม้ส้มสุกบัดนี้ใส่แมงลักเอาปรุงเลยพี่น้อง น้ำเดือดแล้วพี่น้อง หน่อไม้ส้มสุก เอานี้ลงเลย ผักอีตูนะคะ
แมงลักเลย อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
เต็มหอมมาก ปิดแก๊สเลยสาวน้อย ซิมเบิ่งบัดนี้ เดี๋ยวสาวน้อยซิมให้เบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บบ่ แซ่บแห้งบ่
นัวมาก
นัวมากอร่อยมาก
ยอด
เป็นแต่แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟเลยจ้าพี่น้อง ตักเสิร์ฟเลยจ้า แกงหน่อไม้ส้มมื้อนี้พี่น้อง เป็นตาแซ่บตาแซ่บ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง แบบเป็นตาแซ่บเลย กินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย กินข้าวแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่บ้านนะคะ แล้วก็มีหน่อยนานำพี่น้อง หรือหมากเขียบนะคะ แซ่บๆนำกันจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราทำคลิปใหม่ๆต่อไปจ้า ขอบคุณค่ะ